สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัววันดีๆวันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูที่ยั่วน้ำลายนะคะ เพื่อนๆเห็นแล้วก็เปรี้ยวปากกันไหมคะ ขั้นแรกนะคะแอดก็จะมาซอยหอมแดงนะคะ ใครจะใช้หอมแดงก็ได้เป็นหอมแขกก็ได้นะคะ เพราะว่าการทำกับข้าวของเรานี่ไม่มีอะไรตายตัวนะคะ เราเน้นวัตถุดิบที่มีนะคะ ใช้ทดแทนกันได้นะคะ แต่ว่าส่วนมากหอมแขกจะเป็นหอมที่ไม่ค่อยฉุนเท่าไหร่ มันเวลาเรากินสดมันก็จะกินง่ายนะคะ แล้วก็เพิ่มความอร่อยได้นะคะ หลังจากที่เราซอยหอมแดงเสร็จนะคะ ซอยหอมเสร็จก็จะมาซอยพริกนะคะ พริกก็ซอยบางๆนะคะ ทุกคน พริกก็เป็นพริกแดงพริกสุกนะคะ เป็นพริกจินดา ถ้าจะใส่พริกขี้หนูมันจะเผ็ดเกินไปนะคะ ก็เอาเท่าที่เราชอบนะคะ ชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ตามนั้นเลยนะคะ หลังจากที่เราหั่นมะนาวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะมาปรุงรสนะคะ ใครจะหั่นทั้งเปลือกเลยก็ได้นะคะมะนาว แต่มันอาจจะขมเปลือกนะคะ แอดก็เลยปอกเปลือกออก ก็ใส่เคยนะคะกะปิ ใส่กะปิเคยแทนกะปิกุ้งนะคะ ก็เพิ่มข้าวคั่ว ข้าวคั่วเนี่ยจะทำให้ก้อยของเรามีความหอมนะคะ หอมข้าวคั่วเหมือนกับลาบเลยนะคะ ก็น้ำตาลสักช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็จะใส่พริกป่นลงไปนะคะ เพิ่มความเผ็ดนะคะ ถ้าจะใส่แต่พริกที่พริกสุกที่เราซอยมันก็อาจจะไม่ไม่เข้าเนื้อเท่าไหร่นะคะ ก็จะปรุงใส่ผงชูรสนะคะ ใส่รสดี รสดีก็จะเพิ่มความกลมกล่อมให้เรานะคะ แล้วก็นำพริกที่เราหั่นนะคะ ลงมาผสม แล้วก็ตามด้วยหอมแขกนะคะ ที่เราซอยบางๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ ทุกคน น้ำปลาร้าก็จะเป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ สมัยนี้เขาจะมีน้ำปลาร้าขวดขายแล้วนะคะ ก็ผ่านการฆ่าเชื้ออะไรก็ใช้เป็นน้ำปลาร้าขวดก็จะดีที่สุดนะคะ ทุกคน ถ้าเป็นปลาร้าบ้านเรานะคะ ก็แนะนำให้มาต้มก่อนนะคะ จะดีที่สุดนะคะ กินสุกนะคะ ก็คลุกเคล้าส่วนผสมนะคะ ทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่แก้ง่วงได้นะคะ เป็นกับแกล้มได้นะคะ ก็กินหลายๆคนก็อร่อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเมนูก้อยมะนาวของเรานะคะ ก้อยแบบง่ายๆ แบบธรรมดาทั่วไปนะคะ ไม่มีอะไร บางคนก็มีกุ้งนะคะ ใส่ด้วย ลวกกุ้งใส่ก็อร่อยนะคะ โอ้ยทุกคนแอดไม่ไหวแล้วน้ำลายไหล มันแบบยั่วน้ำลายมากเลยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ